สกลตำบลหลักชัย ขอนำเสนอข้อมูล สกลตำบลต้นแบบ 5D Premium ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 สกลตำบลหลักชัย ตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ 1 ตำบลหลักชัย อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีนางสาวปนัดดาจำนงศิลป์เป็นครูกศนตำบล ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศนตำบลหลักชัย มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในสกลตำบล มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกลตำบลหลักชัย มีจำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 แยกออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ประถมจำนวน 1 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 15 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 28 คน รวมทั้งสิ้น 44 คน มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบประเมินระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 88 มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ 89 มีผู้สำเร็จการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 64 ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกลตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีอาคารที่มั่นคงเป็นสัดส่วน มีการปรับปรุงสกลตำบล รอบอาคาร เพื่อให้มีความร่มรื่น สะอาด ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ และสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีจุดเช็คอิน มีสื่อให้บริการ มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และจัด QR Code เพื่อศึกษาเรียนรู้ต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง มีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำสานขันโตก ประชาชนได้นำไปสานใช้ในครัวเรือน ทำขายตามออเดอร์ และเป็นที่แพร่หลายในตำบลหลักชัย ทำให้มีอาชีพเสริมมีรายได้ และจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และมีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ ประเมินการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครสกลตำบล มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ของสกลตำบลได้อย่างทั่วถึง มีการทำข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหลักชัย ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ร่วมส่งเสริมอาชีพในชุมชน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ในการเรียนรู้การทำน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำแดง การปลูกพืชไม่ใช้ดิน การทำน้ำหมัก EM ผู้เรียนสามารถปฏิบัติและนำไปใช้ในด้านการเกษตรได้อย่างแพร่หลายในตำบล ทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชน สกลตำบลหลักชัย ขอจบการนำเสนอข้อมูล สกลตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2567 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ